คลิปนี้จะพามาดูการปิ้งข้าวเกรียบนะครับ ก็ดูกันยาวๆไปเลยนะครับว่าเขามีเทคนิคการปิ้งยังไงกัน ไม่รู้ผมคิดมากเกินไปหรือเปล่า ผมกลัวลูกค้าที่ซื้อเซตที่มีไม้ไปด้วย แล้วปิ้งไม่เป็นผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะปิ้งเป็นนะ แต่ไม่เป็นไรครับ ผมได้ถ่ายคลิปมาแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็มีเตาไฟนะครับ แล้วก็ จุดด้วยถ่านนะครับ ต้องเป็นถ่านเท่านั้นนะ ไม่ใช่เป็นฟืนนะครับ แล้วก็ทำอย่างนี้นะครับ เอาข้าวเกรียบมาวาง แล้วก็พลิกไปพลิกมานะครับ เห็นในคลิปวิดีโอหลายๆท่าน ที่อาจจะไม่ชำนาญมาก เขาจะใช้ตะแกรงนะครับ มาลองไว้ก่อน แล้วก็ค่อยอ่าปิ้งแบบนี้นะครับ ปิ้งพลิกไปพลิกมา พอเวลาข้าวเกรียบหลุดจากไม้ มันจะไม่ได้ตกลงไปโดนไฟนะครับ มันจะได้โดนตะแกรงที่อยู่ด้านบนแทนนะครับ แต่ถ้าคนที่ชำนาญแล้วนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องมีตะแกรงรองนะครับ ก็สามารถปิ้งแบบนี้ได้เลย ในคลิปนี้นะครับ คนปิ้งเนี่ยค่อนข้างชำนาญเลยนะครับ แต่ว่าสภาพตัวข้าวโป่งอาจจะไม่ได้สวยมาก เพราะว่ามันคือสินค้าที่มันมีตำหนินะครับ มันมีรอยแตก ผมก็เลยคัดออกนะครับ ไม่ได้ส่งให้ลูกค้า มันมีตำหนินะครับ ไหนๆก็ไม่ได้ส่งแล้วก็เลยนำมาปิ้งเองนะครับ แล้วก็อัดคลิปให้ทุกคนได้ดูเทคนิควิธีการปิ้งด้วยนะครับ ว่าปิ้งกันยังไงนะครับ อย่างเงี้ยครับ ก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งนาทีนิดๆนะครับ เพราะว่าผมก็ถ่ายคลิปยาวเลย ไม่ได้มีการตัดต่อนะครับ อ่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้